โอ้โหโดนนะครับโดนนะครับโดนครับสวัสดีครับ เอฟ ซี และก็เพื่อนๆนักตกปลานะครับวันนี้นะบังมาเปลี่ยนแนวทางนี้นะครับ มาตีปลาช่อน ครับมาลองดูหมายคลองที่น้ำ ลดนะครับตรงนี้สวยมากเดี๋ยวลองตีดูในแนวขอบ เผื่อมีช่อนเล็กๆอยู่มั่งนะครับ ใช้เหยื่อกบสายวายติดตุง ติดตุงติดตุง เมื่อกี้นะบังตีไปฝั่งโน้นนะครับก็มี ตัวเล็กๆช่อนเว้นมากัด ตัวนึง เดี๋ยวจะเดินลงไปตีดูนะครับ เดี๋ยวลองตีฝั่งนี้ก่อน ที่ลงอันตรายตรงนี้นะครับมี ปูน แล้วก็มีเศษเหล็กนะครับ เป็นเหล็กเส้น ก็เดินระมัดระวังทางนี้ เดี๋ยวจะตีเลาะในแนวขอบนะครับ มาดูกัน กล้องก็ปรับไปเลนกว้างนะครับ เผื่อได้ ลุ้นโอ้โหขึ้นต้นไม้ อย่าติดนะลูกนะ โอเค ใช้สายป๊อปนะครับดี เหยื่อเล็กๆเหยื่อเล็กๆมันจะได้ไม่ระแวงนะครับปลา มาลองดูกันว้าว ไม่ได้ตีหลายวันแล้วมือไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยเข้ามือสักเท่าไหร่เดี๋ยวลองดูมุมโน้นครับมีช่อนแว้นอยู่ เมื่อกี้ ตอนนั้นบางตีนะครับใช้เหยื่อกบ กบกระโดดแล้วก็มันตัวใหญ่มันจะระแวงตั้งนิดหน่อย เดี๋ยวมาลองดู เหยื่อเล็กๆนะครับเผื่อมันจะได้ไม่ระแวง โอ้ ไม่เข้ามือเลย ไม่ที่ใหญ่ ไม่ กับเนี่ยนี่ตีอยู่กำลังตีได้ไปได้กัน
ไม่กลางหน้า
อ๋อ ทำไรบิงเออ ติดใบไม้ซะอีกนะครับ อย่าติดจริงมาให้นะลูกนะ โอ้โหมีตัวตามนะครับน่าจะเป็นช่อนเว้นเว้น น่าจะเป็นช่อนเว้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 นก็กัดเถอะ โอ้โหเฉลย มีจิกโกสองตัว โอ้โหโดนนะครับโดนนะครับโดน โดนนะครับ น่าจะเป็นในตัวนี้นะครับที่กัดพลาดไปเมื่อสักครู่นะครับ โอ้โหช่อนไซส์สวยนะครับ ไซส์สวยไซส์สวยมาก เดี๋ยวเอาขึ้นฝั่งก่อนโอ้โหโดนเต็มเต็มเนี่ย โดนเต็มเต็ม โอ้โหอ้วนมากนะครับตัวนี้ อ้วนมากอ้วนมาก ออกมากัดสายป๊อปนะครับ ไซส์ครึ่งโลน่าจะได้นะ น่าจะเป็นตัวนี้ที่น้าบังตีเมื่อ ตอนแรกๆนะครับที่ไม่ได้ถ่ายคลิป ออกมากัดแล้วก็พลาดนะครับ โอ้โหอ้วนตับเลย อ้วนตับเลยโดนข้างมุมปากนะครับ โดนข้างมุมปากเต็มๆเลย สายป๊อปยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคเช้าๆไม่ผิดหวังนะครับ สำหรับน้าบังนะครับก็ ไม่ได้ถ่าย คลิปหรือว่าไม่ได้มาตีเหยื่อปลอมก็นานแล้วนะครับ สำหรับช่อนตัวนี้ก็ไซส์ประมาณสัก ครึ่งกิโลกว่าๆน่าจะได้นะครับครึ่งกิโล ได้เรียกว่าเอาไปแกงได้สบายๆนะครับใส่ผักสักสามกิโล <laughs> แล้วก็ คิดว่าตัวนี้เอาแกงส้มได้นะครับอ้วนตัวอ้วนมาก ใส่ผักสักสามกิโลนี้กินกันทั้งหมู่บ้านเลย <laughs> โอเคนะครับสำหรับน้าบังนะครับที่ ไม่ได้ตีเหยื่อปลอมนานนะครับบางทีก็ตีแล้วไม่เข้ามือเท่าไหร่นะครับ ครับเช้านี้ก็ไม่ผิดหวังช่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ส่งคลิปไปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่ายังตีเป็นอยู่นะครับสำหรับตีเหยื่อปลอมมัวแต่เล่นชิงหลิวนะครับช่วงนี้ติดชิงหลิวมาก ครับให้ได้ตีให้ได้มาตกจากนี้นะครับชิงหลิวแต่ละวัน สำหรับวันนี้นะครับที่ตีไปก็เมื่อกี้เป็นแนวแนวขอบคลองนะครับ แล้วก็มี กิ่งไม้นะครับกิ่งไม้ผุๆ นะครับซึ่ง เป็นกิ่งไม้ สุมรวมกันนะครับก็ ปลาเนี่ย จะแอบมาอยู่บริเวณในลักษณะอย่างนี้นะครับจะเป็นที่อยู่ของปลาเพราะฉะนั้นเราตีเข้าไปก็ เสี่ยงสักนิดในการที่จะติด กับกิ่งไม้นะครับแต่พอตีเข้าไปแล้วก็ไม่ผิดหวังนะครับ อ่าได้ตัว โอเคนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบในการ ตกเหยื่อปลอมนะครับก็ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ได้บ้างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ